ในโลกของวงการเกมและ Esports นั้น มักมีความเคลื่อนไหวต่างๆ เกิดขึ้นมากมายเสมอ แบบไม่รู้จักจบจากสิ้น ทั้งดราม่าต่างๆ ความเคลื่อนไหวของคนในวงการทั้งหลาย ดังนั้นแล้วข่าวสารต่างๆ จึงมีเข้ามามากมายไม่ขาดสาย ให้พวกเราได้เลือกเสพกัน ดังนั้นแล้วทาง Bangkok Esports จึงจะมาคัดสรรข่าวสารต่างๆ ที่น่าสนใจในโลกของเกมและ Esports เรื่องราวที่น่าสนใจในช่วงที่ผ่านมา โดยในวันนี้ทางเราได้มีข่าวที่น่าสนใจมากถึง 4 ข่าวด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นข่าวช็อกวงการอย่าง Mixer ปิดตัวลงแบบกระทันหัน โปรเพลเยอร์ CS:GO จะฟ้อง Valve แต่ดันฟ้องผิดบริษัทซะงั้น และประเด็นร้อนแรงในวงการตอนนี้ อย่างเรื่อง Esports Sexual Harassment ที่เกิดขึ้นพร้อมกันในหลากหลายวงการ Esports จะเป็นอย่างไรช่วง @Worlds จะพาทุกคนไปชมกันเลยครับ และเหมือนเดิม หากเพื่อนๆชอบคอนเทนต์แบบใหม่นี้ของทาง Bangkok Esports ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้จากทางเรานะครับ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกก่อนเลยนั้น ก็คือเหตุการณ์สุดช็อกของวงการสตรีมเมอร์ทั้งหลาย นั่นก็คือแพลตฟอร์มชื่อดังที่เพิ่งเปิดตัวได้ไม่ถึง 5 ปีดีเลยนั้น แบบ Mixer แพลตฟอร์มการสตรีมที่มีbackup ใหญ่อย่างบริษัท IT ชื่อดัง นั่นก็คือ Microsoft ดูเหมือนว่าจะไปต่อไม่ไหวซะแล้ว และในคืนวันที่ 22 มิถุนายน 2020 ที่ผ่านมาทาง Microsoft ได้มีการออกมาประกาศว่า พวกเขาจะทำการปิดแพลตฟอร์มลง อันเนื่องมาจากการที่พวกเขาใช้เวลาในการสร้าง community ให้เติบโตนานกว่าที่คิดเอาไว้ เพราะจากรายงานที่ออกมานั้น Mixer มีอัตราการเติบโตที่น้อยที่สุดในบรรดาคู่แข่งทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็น Twitch YouTube Gaming หรือ Facebook Gaming ก็ตาม โดยมีอัตราอยู่ที่ 0.2%ในขณะที่เจ้าอื่นๆ เติบโตอย่างก้าวกระโดดจากช่วงโควิด-19 เป็นอย่างมาก แสดงให้เห็นถึงทางตันสำหรับ Mixer และคาดว่าน่าจะเป็นสาเหตุให้ทาง Microsoft ตัดสินใจปิดตัวลง ซึ่งหนทางต่อไปก็คือพวกเขาจะช่วยให้สตรีมเมอร์ทั้งหลายที่อยู่ในสังกัดของพวกเขาในการหาแพลตฟอร์มใหม่ต่อไป โดยที่แน่ชัดตอนนี้ก็คือพวกเขาได้จับมือกับ Facebook Gaming เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งดูเหมือนว่าเรื่องราวของการปิดแพลตฟอร์มของทาง Mixer นั้น จะเป็นข่าวที่ทางสตรีมเมอร์ทั้งหลายไม่ได้รู้เรื่องกันมาก่อนแม้แต่น้อย เพราะสตรีมเมอร์หลายคนต่างช็อกไปตามๆกัน ซึ่งสำหรับบางคนนั้นถึงกับร้องไห้หรือเศร้าเสียใจกันเป็นอย่างมาก กับการจากไปของแพลตฟอร์มที่พวกเขาใช้กันอยู่ในปัจจุบัน โดยมาตรการหลังจากนี้ของทาง Mixer ก็คือการให้สตรีมเมอร์ทั้งหลายที่อยู่ในสังกัด หรือสตรีมบนแพลตฟอร์มของพวกเขา ย้ายเข้าไปที่ Facebook Gaming หรือหากอยากไปแพลตฟอร์มอื่น ก็จะมีการช่วยเหลือเท่าที่สามารถทำได้อีกด้วย แต่สำหรับใครที่ย้ายมา Facebook Gaming นั้น ทาง Facebook เองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจแต่อย่างใด เพราะพวกเขาใจป้ำถึงขนาดที่หากใครที่มีสัญญากับทาง Mixer มาก่อนแล้ว ต้องการที่จะย้ายเข้ามา พวกเขาก็จะมีเงินโบนัสให้มากถึง 2,500 ดอลลาร์ หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณเกือบ 80,000 บาท แต่จะต้องอยู่ในสัญญา 90 วันด้วยเช่นกัน ซึ่งนอกจากทาง Facebook Gaming จะช่วยเหลือแล้วนั้นสำหรับบรรดาครีเอเตอร์ในวงการทั้งหลายที่โด่งดังต่างก็มาให้ความช่วยเหลือเพื่อนร่วมอาชีพกันแทบทั้งสิ้น โดยบางคนก็ได้ใช้ connection ในการหาแพลตฟอร์มอื่นๆให้ หรือบางคนก็จะเข้าไปดูหรือช่วยกด sub ช่องทางใหม่ๆ ของสตรีมเมอร์ที่ยังไม่ดังมากเหล่านี้ เป็นการสนับสนุนอีกด้วย เรียกได้ว่าเป็นการช่วยเหลือเพื่อนร่วมอาชีพที่น่ารักเอามากๆทว่านอกจากสตรีมเมอร์รายย่อยที่อยู่ในแพลตฟอร์มแล้ว ยังมีอีกประเด็นที่น่าสนใจเอามากๆ นั่นก็คือสตรีมเมอร์รายใหญ่ที่ Mixer เคยไปดึงตัวมาร่วมทีมด้วย อย่าง Ninja และ Shroud ที่ถูกดึงตัวมาด้วยมูลค่ามหาศาลนั้น ดูเหมือนว่าพวกเขาก็จะได้ดีลสุดพิเศษเกิดขึ้น จากแหล่งข่าวนั้นได้ออกมาบอกว่าหลังจากที่ Mixer ประกาศออกไปว่าจะเลิกกิจการ ทาง Facebook เองก็ได้มีการเข้าไปเจรจากับ 2 บิ๊กแห่งวงการสตรีมเมอร์ให้พวกเขามาเข้าสังกัดของทาง Facebook Gaming โดยมีการออกมาบอกว่าทาง Facebook ยอมทุ่มเงินที่มากกว่า Mixer เสียอีก โดยการเกทับไปเลย 1 เท่าตัว หากทั้งสองยอมมาที่ Facebook Gaming ซึ่ง Ninja เคยได้จาก Mixer 30 ล้านดอลลาร์ ก็จะขยับเป็น 60 ล้านดอลลาร์ ส่วน Shroud จาก 10 ล้าน ก็คาดว่าเป็น 20 ล้าน เรียกได้ว่าเงินถึงกันสุดๆ แต่ดูเหมือนว่าทั้งสองจะปฏิเสธข้อเสนอดังกล่าวไป หรือไม่ก็อาจจะขอเวลาไปคิดทบทวนกันดูเสียก่อนว่า มันคุ้มหรือไม่กับที่ต้องย้ายไปแพลตฟอร์มใหม่อย่าง Facebook Gaming แต่ที่แน่ๆคือทั้งสองได้เงินจาก Mixer ครบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และ free agent อยู่ในตอนนี้ โดยทางด้านของ Ninja นั้นได้มีการออกมาทวิตข้อความประมาณว่า ผมรักใน community ของตัวเองที่สร้างมาด้วยกันบน Mixer เป็นอย่างมาก ตอนนี้ผมกำลังตัดสินใจใหม่อีกครั้ง โดยนอกจากที่เขาจะมีการทวิตแล้ว ล่าสุดดูเหมือนความเป็นไปได้ของ Ninja ที่จะหวนคืนสู่ตำแหน่งราชาแห่ง Twitch จะมีความเป็นไปได้เกิดขึ้น เมื่อมีคนตาดีสังเกตเห็นว่า Ninja ได้มีการอัปเดต About ของตัวเองใน ID Twitch ที่มีคนติดตามมากถึง 14.7 ล้านคน จากแต่ก่อนที่เป็นลิงก์เชื่อมไปยัง Mixer ตอนนี้ได้เปลี่ยนเป็น Ninja สตรีม Valorant กับ Fortnite เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทางด้านของ Shroud นั้นก็ได้มีการออกมาทวิตเช่นกันว่า เขารู้สึกขอบคุณทาง Mixer เป็นอย่างมาก และกำลังหาทางออกหรือทางไปต่อสำหรับตัวเองต่อไป ซึ่งล่าสุดนั้นทาง Shroud ยังไม่มีความเคลื่อนไหวบนแพลตฟอร์มใดๆทั้งสิ้น แต่มีการคาดการณ์ว่าเขาคงกลับไป Twitch เหมือนเช่นเดียวกับ Ninja ค่อนข้างสูงเป็นอย่างมาก เราอาจจะได้เห็น King of Reddit กลับหวนคืนสู่ที่เดิมก็เป็นได้ ส่วนสถานการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปนั้น คงมีแต่เวลาเท่านั้นที่จะบอกเราได้ว่าทั้งคู่จะตัดสินใจอย่างไร แต่ตอนนี้ตลาดแพลตฟอร์มการสตรีมนั้นคงจะดุเดือด และต้องแย่งชิงกันอีกไม่น้อยสำหรับ 3 เจ้ายักษ์ใหญ่ของวงการที่คงไม่มีใครยอมใครอย่างแน่นอนครับ มาถึงข่าวต่อไปกันบ้าง ซึ่งนับว่าเป็นอีกเรื่องราวที่น่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียว เมื่อมีโปรเพลเยอร์เกม CSGO ทีมดังอย่าง Jamppi มือปืน AWP ของทีม ENCE ในปัจจุบัน ได้ทำการฟ้องร้องบริษัท Valve ผู้พัฒนาเกม CSGO ในข้อหาที่ว่าแบนเขาจากการแข่งขันที่วาวเป็นสปอนเซอร์ หรือก็คือรายการระดับเมเจอร์ทั้งหลาย เนื่องด้วยว่าพวกเขาไปเจอข้อมูลว่ามีบัญชี Steam ที่เกี่ยวข้องกับแยมปี้เคยโดน VAC แบนมาก่อนเมื่อปี 2015 ซึ่งเจ้าตัวได้ออกมาบอกว่าในช่วงเวลาดังกล่าวนั้น เขาไม่ได้ใช้บัญชีนั้นในการเล่นเลยแม้แต่น้อย ซึ่งหวังให้ทางวาวยกเลิกการแบนของเขาในตอนนี้ซะ เพราะกำลังจะได้เล่นในการแข่งขันระดับสูงอยู่แล้ว ซึ่งจะมีค่าเสียโอกาสที่มากมายมหาศาลเกิดขึ้น หากเขาไม่ได้ลงแข่งขันทว่าผู้เล่นชาวฟินแลนด์คนนี้ดูเหมือนจะไม่ได้แค่ร้องขอเฉยๆ แต่ยังไปดำเนินการฟ้องร้องศาลที่ประเทศฟินแลนด์บ้านเกิดของเขา ต่อทางวาวให้เตรียมชดเชยค่าเสียหายเลยด้วย เป็นมูลค่ากว่า 268,092 ยูโร หรือเป็นเงินไทยประมาณ 9,380,000 บาท เป็นค่าเสียโอกาสในการลงแข่งขันทว่าดูเหมือนเขาอาจจะต้องเสียเวลาไปอย่างเปล่าประโยชน์ อันเนื่องมาจากว่าเขาฟ้องผิดบริษัทซะอย่างนั้น ซึ่งจากสื่อในฟินแลนด์ได้รายงานว่าแยมปี้ไปฟ้องบริษัทที่มีชื่อว่า Valve GmbH ซึ่งเป็นบริษัทย่อยของทาง Valve Corporation ซะอย่างนั้น โดยบริษัทดังกล่าวไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในการพัฒนาเกม CSGO แม้แต่น้อย แต่มุ่งเน้นไปทางการผลิตและพัฒนาเทคโนโลยีต่างๆ จึงทำให้ทางบริษัท Valve GmbH สามารถปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา โดยใช้ข้ออ้างได้ว่าทางตัวแยมปี้เองฟ้องผิดบริษัท และยังผิดบริเวณอีกด้วย พร้อมทั้งระบุอีกว่าทางบริษัทไม่ได้เป็นเจ้าของ หรือจัดการเกม Counter Strike หรือมีใบอนุญาตในทางใดทางหนึ่ง ซึ่งอีกข้อที่สำคัญมากๆเลยนั้น ก็คือบริษัทดังกล่าวตั้งอยู่ในประเทศเยอรมัน และไม่ได้ดำเนินธุรกิจในฟินแลนด์ จึงไม่สามารถตัดสินได้อีกด้วย เรียกได้ว่างานนี้โปรแยมปี้หน้าแตกไปเลยทีเดียว และต้องเตรียมยื่นฟ้องร้อง ซึ่งแน่นอนว่าคดีคงจะยืดเยื้อต่อไปอีกนานกว่าจะจบ และคงเป็นบทเรียนราคาแพงให้กับเขา ส่วนเรื่องที่ว่าวาวแบนถูกหรือผิดนั้น จะเป็นอย่างไรคงต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับ เรื่องถัดมานั้นก็ยังคงหนีไม่พ้นเกม CSGO แต่ขยับมาเป็นที่นักพากย์หรือ caster ในเกม นามว่าเฮนรี่จีซึ่งมีประเด็นดราม่าร้อนๆกับอดีตแฟนสาวของเขาอย่างเคลลี่จีน โดยทั้งคู่เคยคบกันจนกระทั่งเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมานั้น ทั้งสองได้เลิกรากันไป ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดนั้น มันก็ดูเหมือนเรื่องราวรักๆ ใคร่ๆของคนทั่วๆไป แต่ที่น่าสนใจและทำให้เรื่องมันแดงออกมานั้น ก็คงหนีไม่พ้นการที่เคลลี่จีนเป็นนักคอสเพลย์แต่หลังจากขึ้นปีใหม่มานั้น ผลงานของเธอกลับน้อยมากๆ จนแทบเรียกได้ว่าไม่มีเลย มันจึงทำให้แฟนคลับสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอหรือไม่ ซึ่งหลังจากที่ปิดบังมานาน เคลลี่จีนก็ออกมาเปิดเผยว่า เรื่องราวทั้งหมดที่มีผู้คนถามไถ่เธอมามากมายนั้น ว่าทำไมไม่มีคอนเทนต์ใหม่ๆ หรือคอสเพลย์เลยเกิดขึ้น มันก็เกิดจากอดีตแฟนเก่าของเธอ นั่นก็คือนักพากย์ CSGO อย่างเฮนรี่จี โดยเธอได้แชร์ภาพ Discord ที่เป็นการสนทนาระหว่างตัวเองกับเฮนรี่จี โดยเรื่องราวนั้นเกิดขึ้นในคืนที่เธอกับเขา get high กันอยู่ โดยเฮนรี่จีได้ขอมีเพศสัมพันธ์กับเธอ แต่เธอบอกว่ายังไม่พร้อม และขอให้เขาทำมันทีหลัง แต่เขาก็ไม่ฟังและยังคงเดินหน้าที่จะทำมันต่อไปโดยที่เธอไม่เต็มใจเท่าไหร่นัก และได้บอกให้เขาลองคิดดูว่าถ้าหากเป็นตัวเองโดนมันบ้างจะเป็นอย่างไร ซึ่งมันก็ได้กลายเป็นบาดแผลในจิตใจของเคลลี่จีน ซึ่งเคลลี่จีนได้บอกว่าเธอถูกข่มขืนทั้งทางจิตใจและร่างกายไปแล้วในตอนนั้น โดยข้อความต่อมาหลังจากนั้นก็คือเฮนรี่จีได้ขอโทษเธอและตัดสินใจที่จะแยกทางกันไปหลังจากคืนนั้น โดยหลังจากเรื่องราวนี้ได้ออกไปสู่สาธารณชน ก็มีคนเข้ามาให้กำลังใจเป็นจำนวนมาก ยกตัวอย่างเช่นโปกิเมนหนึ่งในสตรีมเมอร์ชื่อดังก็ออกมาเรียกร้องเหมือนกัน ถึงในกรณีดังกล่าวว่าให้ผู้คนออกมาพูดถึงมัน และช่วยกันจัดการเรื่องราวแบบนี้ให้หมดสิ้นไป แต่ทว่าก็ยังมีบางส่วนที่ไม่เชื่อว่าข้อความเหล่านั้นเป็นเรื่องจริง จนเธอต้องมีการเปิดสตรีม และให้ดูกันชัดๆเลยว่า เรื่องราวทั้งหมดนี้เป็นความจริงที่เกิดขึ้น นอกจากนี้เธอยังได้แฉเขาใน TwitLonger อีกด้วยว่าไปมีความสัมพันธ์กับคนอื่นอีกมากมาย ในขณะที่คบกับเธอ จนเธอจับได้อีกด้วย เรียกได้ว่าหนักหนากันสุดๆกับในกรณีนี้ จนเล่นเอาเพื่อนร่วมวงการ Esports บางคน ถึงกับอึ้งตกตะลึงกันไปเลย โดยปัจจุบันนั้นทางด้านของเฮนรี่จียังไม่ได้มีการออกมาตอบใดๆทั้งสิ้น และเราก็คงต้องติดตามเรื่องนี้กันต่อไปครับ และยิ่งไปกว่านั้นก็คือดูเหมือนว่าเรื่องราวของ Esports Sexual Harassment จะไม่ได้เกิดขึ้นกับเพียงแค่วงการ CS:GO เท่านั้น แต่ยังลามไปถึง Dota 2 ด้วย ซึ่งวันนี้เรื่องราวตกไปอยู่ในมือของแกรนแกรนซึ่งเป็นนักพากย์ชื่อดังของวงการ Dota 2 ซึ่งเขาถูกออกมาแฉว่ามีพฤติกรรมที่ชอบมอมเหล้าบรรดาสาวๆในวงการ Dota 2 โดยช่วงที่เขามักจะก่อเหตุนั้นก็คือช่วง After Party จากงานในวงการ Dota 2 ไม่ว่าจะเป็นรายการ Major ต่างๆ หรือ The International ทั้งหลาย ก่อนจะเคลมเป็นของตัวเอง ซึ่งเมื่อเรื่องราวแดงออกมาแบบนั้น เขาก็โดนกระแสโจมตีอย่างหนักเป็นอย่างมาก แถมยังมีอีกหลายๆคนเลยด้วย ที่โดนและออกมาสนับสนุนกระแสดังกล่าว จนเป็นที่โด่งดังและดราม่าในตอนนี้ แน่นอนว่าผลสุดท้ายเมื่อเรื่องราวออกมาเป็นแบบนี้ ทางด้านของนักพากย์แกรนแกรนก็ได้ตัดสินใจจบเรื่องราวทุกอย่างโดยการยอมรับผิด และขอลาออกจากวงการ Dota 2 โดยเจ้าตัวได้ออกมาทวิตว่าเขาต้องการที่จะออกมาจากวงการก่อน เพื่อที่จะทำให้วงการ Esports ของเกม Dota 2 เป็นสถานที่ที่ปลอดภัยและดีขึ้น นอกจากนี้แล้วทางด้านต้นสังกัดของเขาอย่าง Evil Genius ยังคงดำเนินการทุกอย่างรวดเร็วเป็นอย่างมาก ด้วยการปลดแกนแกรนออกจากการเป็นสตรีมเมอร์และคนในสังกัดของตัวเองแทบจะในทันที ซึ่งนับว่าเป็นการตัดสินที่รวดเร็วทันใจ และไม่ต้องรอให้ใครมาเรียกร้องเลยด้วย มั่นใจว่าเรื่องราวด้านมืดในวงการ Esports แบบนี้ คงยังมีอยู่อีกเป็นแน่ พวกเราก็ได้แต่หวังว่าให้บรรดาคนที่ถูกกระทำทั้งหลาย มีความกล้าจะออกมาเปิดเผยความจริง และให้คนที่กระทำความผิดต้องชดใช้ในสิ่งที่พวกเขาได้ทำไว้ และสร้างสังคมเกมและ Esports ให้ดีขึ้นต่อไปครับ ทั้งหมดนี้ก็คือ @Worlds หากเพื่อนๆชอบคลิปแนวนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปข่าวสารดีๆแบบนี้จากทางเรานะครับ